ตากันทั้งบะ
อ่า
นะ
จักกะทั้งเจ็ด
มาเล่นเกมในไลฟ์ใครที่อยากจะ
โหล
มาเลยเพราะเขาแจกรางวัลเยอะมากนะคะ
ฮัลโหล
บอกแล้วนะใครเพราะว่าที่นี่เนี่ยบอก พี่ฟ้าเคยอยากจะแก้จมูกที่นี่ด้วยแต่ว่าตอนนั้นไม่มีตังค์เพราะว่ามันแบบพุ่งตรงนะราคามันค่อนข้างจะแรงมากๆวันนี้ในไลฟ์เดี๋ยวเขาจะแจก เตรียมเลยใครที่อยากจะแก้จมูกน่ะ
อุ้ย
แกตังหมด
แล้วไม่ได้มีแค่ตะมูกนะคะ
มีทำจมูก open สามรางวัล
โอ้
โอ้
โหหมาย
จริงเหรอ
ใช่
เอาไว้รอบอกในไลฟ์สด
มีทำนมบ้างเพราะ
อ๋อ
ดีกว่า
ว่าทำนมดีมาก
ลงไปแล้ว
อ๋อบอกไปแล้ว
ในแคปชั่น
แล้ว open คือ
Xin chào เวียดนาม
ดึงหน้าสาม
ส่วน
ใช่
หัตถการดูดไขมันสามฟิลเลอร์สาม
แจกฉ่ำๆ
พี่อยากรู้
พวกหนูเล่นกันเองได้
เลย
ว่า
ปะ
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่าของขวัญใน TikTok อันไหนแพงที่สุด
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวดูให้
สิงโตปะ
ไม่ใช่ Universe หรอ
ไม่ใช่
ยูนิเวิร์สหรอ
อีนิวเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้เขาเรียกกัน
อ่ะอ่ะ
อาจจะไม่แพงก็ได้
Universe
เออ
นะ
ที่มัน
วาน
ไม่ไม่ไม่
เป็นมี
ไอ้นั้นของ
กอง
TikTok เหรียญปะ แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
อยากรู้อ่ะ
อิงฟ้าต้องแก้จมูกมันไม่ต้องแก้นะ
ทุกคนลองจิ้มไหม ว่าอะไรมันแบบแพงสุดอะ
ไม่มีตังค์ <laughs> ฉันจิ้มได้นะแต่ฉันไม่สามารถเปย์ เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้ว
ตักแป๊บหนึ่ง
เพราะเดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่ประมาณ5 นาทีนะ
ตักแป๊บตักไป
สิงโตแพงสุดปะเขาบอกเกือบ30,000
โถ
ปราสาท20,000
ไม่ไม่ไม่ Holiday Universe
Universe แพงสุด
แต่ Universe นี่คือTikTok Live Universe นะเป็นแบบของ TikTok อ่ะ
อ๋อ
41,999 coin นะ
อืม
ประมาณ เออ
Holiday เออใช่เขาบอก Holiday พี่ฟ้าเคยได้ปะเคยได้หรอปะ
Holiday Universe จริงเหรอ
เคยได้แล้ว
น่าจะยัง
พี่ฟ้าเคยได้เหรอ
เคยได้แล้วดิ
ปะ น่าจะยังนะหนูว่า
พี่ฟ้าไม่เคยหรอก
หนูว่าพี่ฟ้าอาจจะเคยได้แค่สีฟ้าน่าจะยังไม่เคยได้สีแดง
สีแดงเป็นไงวะ
เนี่ยวันนี้ใส่ชุดสีแดงลองแกล้งๆส่งมาให้มันเข้าธีมดิ
เออ ไม่แต่ว่านี่คืออยากเห็นที่สุดคือมังกร
หารายได้ไปกินยำ
เนี่ยไปยำหน่อย
เคยแล้วเขาบอกพี่ฟ้าเคยได้แล้วจำไม่ได้จริง
แต่สีแดงยังไม่เคยได้มั้ง
สีแดงยังไม่เคยได้
สีแดงเป็นไงวะ
เออไม่รู้
เป็นไงอะ
เป็นไงนะ
แต่อยากเห็นมังกรอะ
ส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหม
มังกรไม่เคยเห็นอุ้ยขอบคุณรถไฟค่ะ
หรือพี่เต๋อส่ง โอ้ยแม่
แต่เคยเห็นสิงโตแต่พี่ชอบมากที่สุดในบรรดาของขวัญใน
พี่
จุกเหรอ
TikTok ก็คือสิงโตเพราะว่าเป็นคนชอบเรื่อง Lion King
พี่อิงสิงโตอ่ะ
มันมีลูกมันด้วยนะมีแมว
มัน ไม่มันมีสีม่วงด้วยนะ มัน
สีม่วงคืออะไร
ใช่มันจะมีเนี่ยมันจะมีสิงโตสีม่วงๆด้วยแบบสิงโตที่มากกว่าสิงโตธรรมดา
โอ้ไม
ใช่มันจะได้เฉพาะคน
่
โคตรสิงโต
ที่
พี่ฟ้าเคยบอกว่าพี่ฟ้าชอบ
ใช่
สิงโตในสิงโต
สีม่วง ฟ้าชอบสีม่วงพึ่งชอบสีแดง
แต่มันจะได้เฉพาะคนที่เปย์ยอดเยอะ
อ๋
เยอะถึงจะ
กองทัพทำบุญอยู่จริง
อ
เปย์
ถึงจะ
อ๋อ
ได้
เป็นสีนั้น
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณด้อมกองทัพด้วยนะ
ถึงจะเป็นสีนั้น ที่รู้เพราะ เปย์เยอะ
เขาเรียกว่าสิงโตในฤดูหนาว
ใช่อ่ะ
พี่ได้แล้ว
เอาหรอได้แล้วหรออ่ะแต่หนูยังไม่เคยเห็นอ่ะ
ได้แล้ว แต่ว่ามันมีมาใหม่ที่มันเป็นสิงโตแล้วมันมีแมวด้วยอะมาคู่กันอะ
อ่ะอันนั้นไม่เคยได้
จริงเหรอ
อันนั้นน่ารัก
ที่สิงโตใส่แมวปะ
เป็นพ่อลูกเหรอ
ไม่มาคู่กันเลยคือสิงโต
ที่เป็นเหมือนไลออนคิงอ่ะ
เอาหรอ
ที่เป็นคำรามแล้วก็มีแมวด้วย
เอาหรอเคยได้แต่
คำรามพร้อมกันน่ารักมาก
ลีออน
เนี่ยไม่อันนี้ไม่เคยได้แต่เห็นเมื่อกี้แคปมา
อ่า
เห็น The Kitten อย่างเดียว
เขาบอกว่า holiday มันเท่ากับ 16,000 บาท ตังไทย
เค
แต่คอยน่าจะเกิน
เค
ขิงกัน แต่คอยน่าจะเกิน
เค
ขิงกันเรื่องของขวัญกันอยู่ ใคร
อะไร
เข้าใจกติกาแล้วเนาะเกมต่าง
อืม พี่ฟ้าอยากได้อะไร พี่ฟ้าอยากได้อะไร
ไปอยากได้ตังค์ไปกินยำตอนเนี้ยพุ่งตรง
ไม่ ใช่ ใจสิงโต
สิงโตแพงมาก
ไม่ชอบปลาวาฬกลัว
ๆมีคำคมรักมากมาย
มันโหวงโหวงอ่ะมันแบบ
มันแบบ
อ๋อเสียงมันแบบ
กลัวเสียงมันน่ากลัว
ที่ PM 2.5มันเยอะเพราะว่าคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วหรือเปล่า
โอเค
โอ้ย
เออ เขาเล่นไปแล้วหนูดี
อ่าพี่ว่าเล่นไปแล้ว
โอ้ยคอกี้มันมีรูปคอกี้ด้วย
ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นยันไลฟ์ยังไงกับกองทัพขึ้นไลฟ์ยังไงพี่ฟ้าทำไม่เป็น
พี่ฟ้าต้องกดตรง multiple เมื่อเขาจะต้อง
multiple
join request มาก่อน
เขาต้องส่งมาหาพี่ฟ้าหรือปะรับหน่อย รับตรงไหนอ่ะ
ไหนอะ
เขาส่งอ๋อนี่เหรอแขกรับเชิญเนี่ยเหรอ แต่ว่ามันไม่เห็นมีของกองทัพส่งมาเลย
เดี๋ยวเชิญไปลงไปเซ็ตหน้ากล้องข้างล่าง
ค่
ครับ
เดี๋ยวลงไปเซตหน้ากล้องแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าจะไลฟ์ในธีระธรคลินิกแล้วนะคะฝากไปให้กำลังใจพี่ฟ้าด้วย
ะ เมื่อวานสอนผู้ชม
สอนอะไร
พี่ฟ้าใส่ชุดอย่างนี้เจ็บไหมไม่เจ็บครับ
หมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยไหมชุดสวยปะ
สีแดง เพื่อนชอบสีแดง
เดี๋ยวจะไลฟ์ในเพจธีระธรคลินิกแล้วนะทุกคนอย่าลืมนะใครอยากแก้จมูกทำปากทำคาง ศัลยกรรมนะคะ เชิญเลย
เดี๋ยวพี่อิงฟ้ากับพี่จีน่านั่งหน้าได้เลยค่ะ ด้านหลังได้เลยค่ะ
คนนั่งฝั่งนี้ได้ปะ
พี่มาฝั่งนี้ แต่จริงๆนั่งสี่คนยังได้เลยไหม
ก็อัดกันอะ
ปลากระป๋อง
โลซ่า
เอามา
เอามาดิ มาอัดกันเลย
สี่คนมา
อัน
อ๋อแต่ว่าจอมันแคบ
ทีน่าระวัง
แจมันคอก
กิกี้เซฮายอะค่ะ
ชอบสิงโตแล้วชอบหนุ่มไหนชอบ
ให้ปีได้ก่อน
อืม
พี่เลยเหรอ
ถึงกับชวนปีเหรอ
ดีลองถอดเสื้อ
อยู่ดีถอดดีกว่า
ถอดเลยไม่ถอดชุดไปเลยอ่ะ
ถอดใจไปเลย ทุกคนคะเดี๋ยวไปเจอกันในเพจธีระธรคลินิกนะคะเรากำลังจะไลฟ์แล้วนะ บ๊ายบายนะคะ